เฉย จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน นั่งลงไปนั่งลง
ไม่ทัน
ถ่ายไปทีเลย
เพราะว่าเพราะว่าตั้งท่าตั้งท่าเราเห็นอยู่
อย่าอย่านะอย่านะ
ตั้งท่า
อย่าอย่า
เพิ่งถวายมะนาวไปเนี่ยเอามะนาวมาเนี่ย
อ๋อเอามะนาวไป
ที่ร้านเนี่ย
ถวายไปด้วยศรัทธามากเลย
โอ้โหไม่รู้เลยว่ายกมือไหว้ด้วย
ไม่รู้ว่าเป็น เหรอฮะ
โอ้โห
โอ้
เซ็งเลย
เฉย จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนนั่งลงไปนั่งลง
ไม่ทัน
ถ่ายไปทีเลย
เพราะว่าเพราะว่าตั้งท่าตั้งท่าเราเห็นอยู่
อย่าอย่านะอย่านะ
ตั้งท่า
อย่าอย่า
เห็นแล้วตั้งท่ากำลังจะวิ่งขยับยับอยู่
ยังไงนะ
เพิ่งถวายมะนาวไปเนี่ยเอามะนาวมาเนี่ย
อ๋อเอามะนาวไป
ที่ร้านเนี่ย
ถวายไปด้วยศรัทธามากเลย
โอ้โหไม่รู้เลยว่ายกมือไหว้ด้วย
ไม่รู้ว่าเป็น เหรอฮะ
โอ้โห
โอ้
เซ็งเลย
ฮะ ก็เนี่ยคือตามจับต้องเอาต้องเอาตามจับแล้วบ้านเนี่ยอยู่ตรงซอยกลางด้วย
อืม
แล้วก็พักอยู่ในบ้าน อ่าพักอยู่ในบ้านนั่นแหละแล้วก็เมื่อคืนก็เฝ้ากันเอารถมาจอดรู้แล้ว
อ๋อ
เพิ่งจะจับไปเมื่อสองวันที่แล้วแล้วนี่ผมมา
เห็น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 หลวงพ่อลงยู่ลงไอ้เพจยู่
อ่ะ อ่า นั่นแหละในโยมเขาไม่รู้ว่าโยมเขาใส่ว่าผ้าเหลืองนั่นแหละฮะเข้าใจอ่
ใช
ย่าไปคิดเสียใจเพราะว่าเราเห็นผ้าเหลือง
ใช่
อนุโมทนาบุญด้วยไม่เป็นไรแต่อย่าอย่าเสื่อมศรัทธาพระนะ
ครับ ไม่ไม่ไม่
<laughs> ดีครับดีดีครับ
ครับครับ
ท่านควรจะพอได้แล้ว
ก็ผมก็จะปรับปรุงไงครับ
นะอันนี้ อ่า ท่าน สภาพตอนนี้ท่านไม่ใช่พระนะ
เขาจะยอมรับ
ท่านท่านเข้าใจนะสี่ปีที่แล้วท่านก็เคยทำ
ยอม ยอมรับยอมรับ
ตอนนั้นผมเป็นรองผู้กำกับสืบ
ถ้าเกิดถูกต้องเคยดู
เออ
ยอมรับยอมรับ
ท่านจะเลื่อมใสพุทธศาสนาก็บวชให้มันถูกต้อง
ถูกต้องเข้าใจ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 
เออ ไม่ใช่ท่านมาแต่งกายเป็นลักษณะแบบนี้
โอเคยอมรับ
ต้องเข้าใจว่า
ก็จะปรับปรุงไง
มันมันเสื่อมเสียทางพุทธศาสนาเนาะ
เข้าใจเข้าใจก็จะปรับปรุงจะไม่ให้เกิดอีก
นะ แล้วก็ชาวบ้านก็ร้องหรือพฤติกรรมของท่านเนาะ
เข้าใจเข้าใจ คือผมดูแลแม่น้องสาวมันนอนแค่สองคืนที่ต้องจับนะ
ฟังฟังก่อนนะฮะไอการดูแลก็ส่วนหนึ่งถ้าท่านจะดีแล้วดูแลพ่อแม่ผู้กับรักคุณแต่เรื่องในทางสังคมเนี่ย
คือแม่คนเดียว คุณต้อง อืม ยอมรับยอมรับไม่ปฏิเสธไม่ได้ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธยอมรับยอมรับ
เอ่อ ไม่เสร็จเนาะ นะท่านตอนนี้ไม่มีสภาพเป็นพระนะตอนนี้ต้องเข้าใจนะ
ยอมรับยอมรับยอมรับผมยอมรับ
อ่าตอนนี้ที่ผมพูดในเกียรติเพราะว่าเราก็นับถือผมพุทธท่านถือศาสนาพุทธ
ไม่เข้าใจก็จะยอมรับยอมรับแล้วก็ให้สัจจะเลยว่า
สี่ปีที่แล้วท่านท่านก็บอกผมแบบนี้แหละ
มันคือตอนนี้มันมันผิดเพราะ
ท่านบอกที่แล้ว
ไม่ไม่มันผิดเพราะ
ผมจำได้นึกออกแล้วท่านบิณฑบาตท่านข้ามรางรถไฟต้องเชิญตัวท่านมา
คือคือ ไม่ไม่มันที่มันสึกนี้เพราะอะไรไหมผมโดนรังแกก่อน ผมถึงแต่ กับวันนี้ติดต่อพระจิ๋วจะไปบวชแล้วไงผมก็ต้องมีจังหวะใจมันยังเป็นธรรมอยู่อะนี่ขอความเป็นธรรมนะ
ดีดีใจเป็นธรรมแต่ว่า
แต่เราไม่คิดไปจะโกรธเขา
วิธีการปฏิบัติของท่านเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้อง
โดนจับไปแล้วตำรวจก็จับไปแล้ว
ให้ขับรถแค่ขับรถ
จับแล้วสึกไปแล้ว
ขับรถไม่ไม่มีคดี
ฮะ
ธรรมดาไม่ได้ผิดรุนแรงอะไรคดีแต่ละคดีไม่ได้รุนแรงอะไร
อือหือ
แค่มานอนบ้านสองวันมาเยี่ยมญาติเอง
อ่า
อัตราโทษข้อหาแต่งกายเลียนแบบสงฆ์จำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ข้อหาปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมนี่นะฮะ จำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทครับ นี่ถ้าจากพฤติการเนี่ยไม่มีการเข็ดหลาบ สึกวันนี้พรุ่งนี้ทำต่อ อาจจะเป็นดุลพินิจของศาลที่ไม่รอลงอาญาก็ได้ครับ อันนี้พูดถึงหนึ่งกรรมนะฮะแต่ถ้าสองกรรมก็เลียงกระทงลงโทษครับ อยู่ดีๆไม่ชอบคนเรานี่นะฮะครับผมครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ